สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ช่อง Technician Channel นะครับก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ติดตั้งสายไฟ ซึ่งเป็นสายไฟตัดหมอกในรถยนต์นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วก็จะเป็นการถอด ชุดกันชนหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเดินสายไฟร้อยสายไฟเข้าในระบบแล้วก็ติดตั้ง ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดสายไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็จะคลิปนี้ก็จะมีการตัดต่อเชื่อมต่อสายไฟนะครับ ก็มาติดตั้งที่ร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับขอเชิญรับชมครับ
พอถอดฝาข้างเสร็จแล้วก็จะเห็นนี่นะครับ ชุดกล่องตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย มันปลั๊กจะมีทั้งหมดอยู่ที่เรียงกันอยู่5ปลั๊กนะเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู เนี่ย1 2 3 4 5ตอนนับจากข้างล่างนะครับข้างล่าง ปลั๊กที่2นะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดนะครับ ส่วนแฟนเพจ Facebook ชื่อก็คือเรียนรู้เรื่องช่างนะครับ
สายเข้าไปครับ เราก็แย่สายเข้าไปเลยนะครับ พอแย่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราต้องเอามือไปดึงอีกด้านหนึ่งของฝั่งชุดสาย ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับวิธีการ ถอดเก๊ะ หมุนให้ปลดล็อกนะครับ มันจะมีสลักล็อกอยู่ สองข้าง หมุนปลดล็อกก่อนนะครับ แน่นนะ หมุนปลดล็อก เสร็จนะครับเก๊ก็ดึงออกมาได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็ไปเอาปลายสายที่เราร้อยมาจากข้างหน้านะครับมันจะอยู่หลังผมนะจะดึงยากๆหน่อย มาละ นี่ครับปลายสายที่เราร้อยมาจากด้านหน้าเมื่อกี้นะ หลังจากที่เราร้อยเสร็จเราก็มาใส่ปลั๊กคืนที่เดิม ครับต่อมาก็อันนี้ชุดสาย ที่เป็นชุดด้านในนะครับ ก็ จะให้ดูนะครับชุดสายด้านในจะมีสายที่เป็นสายลอยมาอยู่3เส้นนะครับ นี่นะครับสาย3เส้น เส้นที่เป็นสีดำนะครับก็คือกาวก็คือลงกาวกับตัวรถเลย สีขาวนะครับก็คือไฟ on อันนี้ก็คือเราต้องเอาไฟ on กุญแจนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเอาจากตรงไหน ส่วนสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นไฟพ่วงกับไฟหรี่ เดี๋ยวผมก็ บอกในลำดับถัดไปนะครับ เพื่อวันหนึ่งวันใดเขาแปลงเป็นรีเจนเดอร์เราก็จะได้
จัดให้เขา
จัดให้เขาวันนี้เขาอยากได้โช้ค แน่นมาก
ถอดฝาข้างนะ
ใช่ครับถอดฝาค้างเหมือนเดิม ถอดฝาข้างเหมือนเดิม พอถอดฝาข้างเสร็จแล้วก็จะเห็นนี่นะครับ ชุดกล่องตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย วันนั้นปลั๊กจะมีทั้งหมดอยู่ที่เรียงกันอยู่5ปลั๊กนะ เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู เนี่ย1 2 3 4 5ตอนนับจากข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ปลั๊กที่2นะครับ นับจากล่างมุมขวาบนสุดจะเป็นไฟ on นะ อันนี้ก็คือ
สีเขียวเนี่ย
สีเขียวครับ เป็นไฟ on นะครับ ก็ไฟ on ที่เราบอกว่าต้องเอาสายสีขาวนะครับ สายสีขาวเส้นนี้ เอาไปพ่วงไว้นะครับ
อ๋อสีขาวไปพ่วงนะ
ใช่ครับ อันนี้การต่อชุดสายไฟตัดหมอกงานเทียมจะต้องเอาไปพ่วงกับสายของที่อยู่เป็นชุดตัวรถนะ แล้วก็ อันนี้คือไฟ on ถัดมานะครับ ก็จะเป็นไฟหรี่ ไฟหรี่ก็จะเป็น นับจากข้างล่างขึ้นมานะครับปลั๊กที่3ปลั๊กที่3นะครับ
บนสุดขวา
บนสุดขวาจะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวคันนี้บางคันก็อาจจะเป็นเส้นสีขาวนะ แต่ก็คือจำไว้เลยนะครับ ว่าอยู่มุมบนขวา ปลั๊กที่3คือไฟหรี่นะครับ เส้นนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อให้ดูนะครับ
อันนี้ไม่มีอะไรนี่แค่แกะ
ใช่ครับ แกะแล้วก็ทำการพ่วงสายไฟ ไฟ on กับไฟหรี่ นะครับ ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กวิธีการถอดปลั๊กนะครับ มันจะมี ด้านในนะ มันจะเป็นเหมือน ที่ไว้กด พอกดปุ๊บแล้วก็ดึงออกนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวกดเนี่ยครับ
กดให้ตัวเขี้ยวล็อกนะมันอ้าออกแล้วค่อยดึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าทำไม่เป็นมันจะ
มันจะดึงไม่ออกถ้าไม่กดตัวนี้
ดึงไม่ออก
ก็เลยต้องเอามือเข้าไปล้วงกดด้านในแล้วก็ดึงออกมา
มันแคบนะ
ใช่ครับมันแคบ
คนที่มือใหญ่ๆเนี่ยลำบาก
โอเคครับ ต่อไปก็ ทำการ พ่วงสายไฟนะครับ มันก็จะติดๆหน่อยนะครับ ตรงนี้มันจะแคบหน่อยนะ ปอกพ่วงนะครับ ไม่ได้ตัดขาดนะ แค่ปอกชุดสายแล้วก็เอาไปพ่วงนะครับ หรือถ้าท่านใดมี เขาเรียกว่า
เครื่องมือถอดเครื่องมือ
ไอ มันเป็นที่แบบ ต่อสายไฟโดยใช้ครีมหนีบอ่ะ เป็นเหมือนตัวยังไงอ่ะ
ครีมย้ำสาย
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ ไอ ตัวต่อครับ มันจะเป็นตัวต่อแบบต่อสำเร็จไม่ต้องปอกสายไฟอ่ะ อันนั้นก็ง่ายเลยนะครับ แต่ วิธีการต่อแบบนั้นจะบางครั้งมันอาจจะต่อไฟไม่ค่อยมา ก็เลยเลือกที่จะปอกสายไฟง่ายสุดนะครับ ยังไงไฟมาแน่นอนนะครับ ถ้าปอกวิธีนี้ นี่ครับ แค่ปอกสายไฟ อันนี้ปลั๊กที่2นะครับ เขียวใหญ่ก็จะเป็น ไฟออน ไฟออนเราจะใช้ชุดสายที่เป็นสายสีขาวนะครับ พ่วงเข้าไปเลย พ่วงเข้าไปเลยนะครับ การพ่วงนะครับก็ พยายามพันขั้วทองแดงตัวนี้ให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันการหลุดหรือ การคลายตัวของมันนะครับ ถ้ามันหลวมก็ไฟก็จะมาติดๆดับๆนะครับ แต่ต้องพันให้แน่นครับ นะครับ ถ้าเป็นการต่อไฟของที่ร้านนะครับ พอเราพันเสร็จแล้วนะครับ ก็ พันด้วยพลาเทปนะครับ พลาเทปก็แนะนำให้ใช้ของ 3M นะครับ เทปพันสายไฟอย่างดีนะครับ ความอยู่ความแข็งความทนของตัวผ้าเทปจะดีกว่าของธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้ ต่อระบบไฟนะครับ ก็ รถคันผ่อนหมดคันเป็นล้านนะครับ อยากจะให้ใส่ใจพวกการต่อไฟไว้เยอะๆนะครับ นี่ครับ พันไว้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นที่ร้านทำนะครับ เรา พันพลาเทปเสร็จแล้วเราจะเอา cable tie ดึงอีกทีนะครับ ป้องกัน สายหลุดนะครับ แล้วก็ป้องกันที่เราพันพลาเทปเนี่ย พลาเทปหลุดปุ๊บแล้วไฟไปลงโครงเงี้ย ป้องกันการช็อตของไฟได้นะ ถ้าเป็นที่ร้านนะครับ ต่อไฟแบบนี้จะทำการดึง cable tie รัด ทุกครั้งนะ
รัดไอ้ตรงที่เรา
ใช่รัด
เอาทองแดงไปพันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับรัดตรงที่ทองแดงพันเพื่อป้องกันผ้าเทปที่เราพันไว้อะเวลาใช้ไปนานๆผ้าเทปมันก็เสื่อมอะ ป้องกันผ้าเทปหลุดแล้วก็ขั้วสายทองแดงที่เรา ปอกพ่วงตรงนี้ไปชนกับโครงเพราะว่าไฟที่มาเส้นนี้คือไฟบวก ถ้าไฟบวกกับไฟลบชนกันก็จะเกิดการช็อตได้อาจจะทำให้รถเสียหายในภายหลังได้นะ อันนี้ก็คือเป็นการต่อของทางร้านเพื่อป้องกันในระยะยาว เวลาต่อก็ต่อเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองเส้น
ตอนนี้กำลังจะปอก สาย สีเขียว
สายสี
ไฟ
ไฟรีครับเส้นนี้
หลีเนาะ
ใช่ปลั๊กที่3บนสุดขวามือ บางคันก็จะเป็นสีขาวบางคันก็จะเป็นสีเขียวบางคันก็จะเป็นฟ้าอ่อนนะอันนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นของรถนะครับแต่ ถ้าไฟมาปลั๊กที่3มุมบนขวามือสุดนะครับก็จะเป็นไฟหรี่แน่นอนนะครับ ปอกนะครับปอกแค่ปอกชุดสายหุ้มมันข้างนอก อย่าตัดขาดนะผมบอกไว้ก่อนเวลาปอกต้องระวังหน่อยอย่า ลงแรงเยอะ เพราะว่าถ้าเราใช้คัตเตอร์ลงแรงเยอะปุ๊บสายไฟจะขาดเลย ถ้าสายไฟขาดแล้วเดี๋ยวงานมานะครับ
งานเข้าเลยเหรอ
<laughs> มันจะต่อยากแหละคราวนั้นอะ งานจะมาเลย แค่ปอกปุ๊บแล้วก็ เหมือนเดิมครับ อันนี้สอนวิธีการต่อง่ายๆนะเอาแบบสามารถต่อเองได้ที่บ้านนะต้องย้ำก่อนนะครับ นี่เหมือนเดิม ไปพ่วงนะครับ ชุดสายไฟตัดหมอกเราต้องพ่วงอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสายไฟเทียมนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็ ราคาถูกนะต้องย้ำไว้เลย ครบชุดเลยนะครับทั้งไฟตัดหมอกทั้งชุดสายนะครับชุดนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ ราคารวมส่งอยู่700นะครับอันนี้ก็บอกกันในคลิปไปเลยราคารวมส่งอยู่700นะครับชุดสายไฟตัดหมอก จะเป็นงานเทียมนะครับ หลังที่เราพ่วงเสร็จนะครับก็เหมือนเดิมพันพลาเทป แล้วก็รัดด้วย cable tie cable tie ก็คือ หนวดกุ้งอ่ะภาษาชาวบ้านนะครับ
เรียกหนวดกุ้งเหรอ
ใช่ครับ ตามภาษาชาวบ้านนะครับเรียกหนวดกุ้งถ้าตามหลักโรงงานจะเรียก cable tie ก็คือสายรัดนะครับ อันนี้มา
ร้านนี่เปิด
ครับ
ทุกวันไหม
ร้านก็จะเปิดทุกวันนะครับส่วนใหญ่ร้านนี้จะปิดดึก เปิดก็จะสายๆหน่อย <laughs> ถ้าลูกค้าสะดวกตอนไหนก็โทรนัดได้นะครับจะตอนเช้าตี 5ก่อนไปทำงานหรือว่าหลังเลิกงาน 3-4 ทุ่มก็ทางร้านก็เปิด รอได้นะครับขอแค่นัดกันไว้ก่อนนะ เหมือนเดิมนะครับต่อเสร็จแล้วก็รัด cable tie มันเป็นสูตรของทางร้านนะครับ <laughs> อันนี้นะครับสูตรของ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ <laughs> ป้องกันนะครับจะได้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ต่อเสร็จแล้วก็ประกอบปลั๊กกลับไปที่เดิมนะครับ ง่ายๆนะครับแค่นี้เอง
ปรับบังคับอยู่แล้วมันมีการใส่ผิดแน่นอน
ใช่ครับ ปลั๊กชุดนี้นะครับ5ตัวจะไม่เหมือนกันเลยถ้าสมมติถอดมาปุ๊บมันจะไม่เหมือนกันเลยสักตัวหนึ่ง ปลั๊กมันจะมีระยะต่างกันรูพินต่างกันแล้วก็ร่องเขี้ยวต่างกันนะครับ ป้องกันการต่อปลั๊กผิด หลังจากนั้นนะชุดสายที่เราร้อยมาจากหน้ารถกับชุดสายในรถมันก็จะมีปลั๊กต่อหากันเหมือนเดิมนะครับ ต่อไว้ ครับไอตัวนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นตัวดีเลย์ไว้สั่ง ให้ระบบไฟตัดหมอกทำงานนะครับก็เราก็เอาไว้ด้านข้างอย่างนี้ ส่วนปลายสายเนี้ยจะต้องต่อกับชุดสวิตช์ นี่นะครับชุดสวิตช์มัน เดี๋ยวผมแกะให้ดูจะได้เห็นกันชัดๆนี่นะครับชุดสวิตช์มันเราก็ลากไปฝั่งคนขับนะโดยผ่านชุดคอนโซลตรงนี้ นะครับเดี๋ยว โดยลากเนี่ยผ่านชุดคอนโซลตรงนี้นะเนี่ย ยาเอาเข้าไปเลยนะครับเนี่ย เอาเข้า ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเอาไฟนะ เนี่ยครับแย่เข้าไปเลยนะครับเพื่อให้มัน ทะลุไปถึงอีกด้านหนึ่งโอเคครับ หลังจากที่เราต่อชุดสายด้านบนเสร็จแล้วต่อปลั๊กเสร็จแล้วนะครับร้อยไปฝั่งนู้นแล้วครับก็อย่าลืมนะครับกาวอีกเส้นหนึ่งนะครับลงกับตัวโครงก็เอาเบอร์10นะครับไขออกมาเลย แล้วก็ เอาคาไว้ขันเพื่อให้ลงโครงตรงนี้นะครับ ง่ายนะครับเพื่อง่ายนะครับ ไขแค่พอตึงมือนะไม่ต้องเอาไขจนขาดนะครับน็อตเบอร์10นะครับ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวก็ไปดูอีกด้านหนึ่งการใส่สวิตช์
ปกติจะใส่
ต่อมานะก็สายที่เราได้ร้อยมาจากด้านฝั่งคนนั่งนะครับ ก็ดึงออกมาเลยแล้วก็ เราจะเอาสวิตช์มาไว้ด้านตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถอด ถ้ามีเครื่องมือถอดก็ แงะเลยครับง่ายสุดแงะมันออกมาเลย ถ้ามีเครื่องมือถอด แล้วก็ ช่องที่มันเป็นช่องตันอยู่ก็ดันดันแล้วก็กดให้มันหลุดออกไปเลยครับ ก็จะเป็นรูเปล่าๆอย่างนี้แล้วก็สวิตช์นะครับ ของเราสวิตช์ไฟตัดหมอก แย่เข้าไปในรูตรงๆแล้วก็กดครับมันจะเข้าล็อกของมันพอดีเลย แล้วก็ชุดสายนะครับเราก็ร้อยมาจากด้านหลังนะครับร้อยมาจากด้านหลัง ร้อยจากด้านหลังต่อเรียบร้อย แล้วก็ดันกลับเข้าที่เดิม ต่อไปก็เป็นการจัดระเบียบของชุดสายไฟนะ ก็หาใช้ cable tie นะครับรัดเหมือนเดิม โอเคครับ หลังจากที่เดินสายแล้วก็เอา cable tie รัดเก็บเรียบร้อยก็ประกอบเก๊ะนะครับ ประกอบเก๊ะเสร็จแล้วก็ประกอบชุดด้านข้าง เหมือนเดิมนะครับไอตัวชุดสายของเราก็จะไว้ด้านข้าง ของชุดนี้นะครับ การใส่ก็เหมือนเดิมนะครับเอาไปเข้าไปตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับเอาให้ลงล็อกก่อนนะครับลงล็อก ลงล็อกเสร็จแล้วครับก็ตบเข้าไปเลย พอตบเข้าไปเสร็จนะครับมันก็จะ เป็นล็อกของมันเลยทุกอย่าง มันจะเป็นล็อกของมันเลยนะครับทุกอย่าง มันจะต้องลงล็อกของมัน นะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เราไขออกก็ แค่ดันเข้าไปก็เป็นการล็อกเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นจบขั้นตอนการต่อชุดสายในรถนะครับแล้วก็ การถอดประกอบเก๊ะการลากสายไป สวิตช์ไปไว้ฝั่งคนขับนะครับ ต่อมาก็ จะไปดูด้านหน้ารถ
ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook ครับเรียนรู้เรื่องช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ